สวัสดีค่ะ นิดาให้มาดูสวนผักนิดาใบมะกรูด ใบมะกรูดอันนี้ที่มันด่างๆนี่มัน ตอนเจออากาศเย็น พอดีนิดาออกมาก่อนตอนเจออากาศประมาณ 9 องศา ปกติเขาจะงามใบงามดำมากเลยเพราะนิดาเอาเปียกปักไข่ใส่ นี่ก็ประมาณได้ประมาณปีหนึ่งแล้วมั้ง ปีกว่าๆ อันนี้ก็ประมาณปีหนึ่ง พอหน้าหนาวอากาศหนาวนิดาก็จะเอาเข้าบ้านไว้ นี่ก็นิดาก็ใบโหระพา นี่ค่ะใบโหระพา นี่นิดากินแล้วนิดาก็มาเสียบไว้เนี่ยมันก็ขึ้น นี่ก็จะเป็นใบ พริกม้าเนาะบ้านเราเรียกใบพริกม้าใบพริกม้ากำลังงาม นี่ก็ใบโหระพาอีกไว้กินกับขนมจีน หรือแกงเขียวหวาน อันนี้ก็จะเวลา ลาบเนาะกินกับลาบเนาะแซ่บด้วยนี่ค่ะใบเนี่ย กินกับลาบนี่โคตรอร่อยเลย กินกับลาบนี่โคตรอร่อยเลยเนี่ย สวนเล็กๆค่ะที่บาคอน ที่ระเบียง ดาก็จะปลูกไว้ นิดาถ่ายให้ดูบรรยากาศ ที่ระเบียง ตอนนี้ก็ประมาณ2 ทุ่มอากาศตอนประมาณ2 ทุ่ม อากาศตอนประมาณ2 ทุ่มที่ระเบียงเนี่ย นิดาก็จะปลูกผักไว้กิน เดี๋ยวนิดาจะไปดูต้นใน ใบนางรักมาอีก ใบนางรักมาปลูกไว้ ไว้แกง ไอ้นี่เนาะแกงเปิดแกงอะไรห่อหมกหน่อไม้ โอเคนะคะนิดาก็มาให้ดูสวน บรรยากาศดีมากเลยยังสว่างอยู่เลยค่ะตอน2 ทุ่มเนี่ย ยังสว่างอยู่เลย นี่ค่ะสวนเล็กๆ เดี๋ยวเวลาหน้าฝนนี่เดี๋ยวนิดาจะเอา เปลือกไข่มาใส่อีกใบมันจะได้ดำๆโอเคนะคะสวัสดีค่ะ